แล้วนึกว่าสิบ่มีแจ็คพอตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งมีคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋าจะเบิ่งซอยข่อย นี่อีกจ้ะอุ้ย เราพันใหญ่ บ่ใหญ่บ่พันใหญ่พุ่น พุ่น สิใหญ่อยู่ คิดว่าแล้วน่าจะใหญ่อยู่เบิ่งทรง เบิ่งทรงเพิ่นสิใหญ่อยู่ แต่ว่าหัง รออีกจักสิบมื้อพุ่นละ เกือบสองอาทิตย์พุ่นละแพทย์ว่า เนาะ โอเคเอ้ยไปตะอ่อนซ้อนนำมาดามบ่คะ เนาะบ่ทันเอาจ้ะบ่ทันเอาจงไว้ จงไว้จงไว้ จงไว้จงไว้ค่ะ มันบ่เก็บดอกพี่น้องจ้า เพราะหมูมันหลายอยู่เห็นไหม หมูเพิ่นหลาย ตัวแต่ว่าตัวใดแห้งๆเหี่ยวๆก็เก็บไปเลยแหละ ตัวใดสิสดๆก็ ไอเอาไว้ให้เราใหญ่ เนาะ น้ำ เกี่ยวถุงมือข่อยขาดซะละนี่เอ้า ต้นนี้นี่ ขนาดถือฝนถึงน้ำก็ยังบ่ใหญ่ต้นนี้ เหี่ยวแล้วเหี่ยวเลยค่ะว่า เก็บก่อนกัน นึกว่าเราสิซืนแล้วก็บ่ซืน อย่าบอกเด้อว่าต้นน้อยๆที่จงไว้เป็นแนวนี้ ฝนก็คือจังตกอยู่เนาะ จ้ะ Thank you. เสื้อสีแห้งเหี่ยวไปเลย บ่ใหญ่เก็บเลย อึ ของเจ้าบ่ใหญ่เขาก็จะจัดการเจ้าแหละ หันไปเห็นทางนั้นอีกบัดนี้ตายแล้ว <laughs> ดีนะสิคอยหันกลับมาทางนี้ ว่าซั่นน่ะคอย ไม่ได้อะไรเลย ไปเบิ่งกันพ่อพี่น้อง ซาบลาบอยู่ไหม เฮ้ย นี่ไหม หันมาแล้วว่าซาบลาบอยู่ห่วย เกือบแม่นเจ้าบ่ได้เมื่อบ้านน้ำข่อยละเจ้าเอ้ยเจ้าเกือบ เจ้าเกือบแม่นได้นอนในป่านี่ล่ะหนาวเด้ นอนอยู่นี่ <laughs> หนาวนะจ๊ะ หนาวเด้อ ไปไป กลับบ้านน้ำมาดามเด้อจ้ะเด้อไป ดีกว่านอนหนาวอยู่นี่ <laughs> นี่ได้กำมือหนึ่งพอดี เกือบแม่นบ่ได้ <sighs> เกือบแม่นกินเห็ดซื่อๆเนาะ วาดพ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งติล่ะวาดสิโทษพุ่นน่ะนึกว่าจะไม่มีอะไรซะแล้วสวยจริงๆงามขนาดพุ่นน่ะเฮ้ย เฮ้ย พุ่นน่ะ เว้ยงาม สุดยอดจริงๆเลย โอ้ยพุ่นอีกหูหนึ่ง ไปตั้งไปเอาบ่ล่ะเอาแท้ละบ่เอาบ่ได้ มันได้เห็นแล้ว มันได้เห็นแล้วมันต้องเอานะดึงมา ดึงมานี่นี่นี่ อึ นี่งามอยู่เด้ พอได้เล็มอยู่จ้าพอได้เล็มอยู่ นี่ เก็บไปเก็บมา เราก็ได้หลายอีกแล้วนี่อีกจุดหนึ่งจ้านี่ก็เลิศอยู่จ้า เลิศอยู่ เลิศค่ะเลิศ มีอีกบ่ คือมีหน่อยแท้ โอ้ยพุ่นน่ะอีกหน่อยนึงพุ่นน่ะ สร้างเล่าให้เราอยู่หันละ พี่อีก เก็บเลยซะ <laughs> หูหน่อยๆแต่ว่าสดดีไปตาหนายเลย อึ๊บอึ๊บ ขอนนี่ไปตามีกับบ่มี ขอนนี่ที่ ที่เหลือไว้มื้อนั้น ยังพันได้ใหญ่เลยจ้ะ ยังไม่โต มันก็ รอไปก่อน เก็บพร้อม กัน สิบ่เอาต้นนั้นถึงไปเอาดีกว่า ขึ้นไปเอาหน่อยก็ดี เอาได้อยู่ ไป เออ เก็บแล้วก็แล้วดอกนี่ เรียบร้อย เมื่อยปีนขึ้นมาเมื่อย นี่จ้ะ หมองนี่ที่เหลือไว้เที่ยวก่อนแหมแล้วใหญ่เสยแหม แล้วได้น้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว หาไล่เก็บเอาให้ได้เลย เดี๋ยวเด้อพี่น้องจ๋า ได้สิเก็บได้นี่ พุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ แต่ว่าต้นนี้บ่ทันใหญ่ปานใด นี่ สาบลาบอยู่นี่บ่ทันใหญ่จ้ะ บ่บ่แตะแล้วเนาะเรางามขนาดเลยไม่แตะนะจ๊ะ งามงามพี่น้องเอาสิใหญ่อยู่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ ฮึ ฮึ พุ่นน่ะ อุ้ย เอาไปหันละเอาไปหันละ มองหันนะ เดี๋ยวสิหาไล่เอาให้ได้ เดี๋ยว หาหมองว่างกระตาก่อน เจอของหยาของแข็งอีกแล้ว ขออนุญาต ดูนะ มันอยากได้เลยพี่น้องอะนะเต็มอยู่ นั่น เต็มอยู่จ้ะ อยากได้อยู่นั่นแหละ ตั้งกล้องได้บ่ พ่อพี่น้องจะเห็นน้ำบ่เดี๋ยวเด้อ ไปลักหยุมเก็บมาแล้วพ่อแม่พี่น้องได้กำมือหนึ่งเอาพันได้เบิดดอกมันเอายากมันมันมันอยู่ในพื้นแบบว่าหมองสั้นๆนะแหมเอาบ่ได้อีหลีจ้ะ เขามาเก็บหมองที่เขาเก็บได้ดีกว่า งามกระดอกพุ่นนะ สิได้เก็บอีกดนอยู่นี่ สดดีไปตะนายเลยจ้ะ จะได้เก็บอีกอยู่ ดนเติบอยู่นี่ พอดอกหน่อยแล้วยังหลายอยู่เนาะ จงไหวดอกให้หน่อยเพิ่นเห็นบ่ จงไหวเขาก็ได้มาเล่มเก็บเนาะ ออนซ่อนขอนนั่นเป็นตับๆอยู่ ฝ่าวไงเด้อ สิพาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาเก็บ อีหลาเอ้ยเห็ดหูหนู บอกก็เห็ดหูหนูแล้วเด้อบัดนี้ ไปเดี๋ยวพาไปเอาทางนั้น ต้นนี้เอาไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวจะได้มีแนวมาเก็บอีกคราวหน้านะจ๊ะคุณนะคุณนะ คุณนะฮีงามกระโดด กระเดีย เพราะว่ามันยังเอาใหญ่ใหญ่ได้อีกมันก็สิเฮาก็สิได้หลายขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เรื่องของเรื่อง เพียงามคักสดงามจ้ะ สดสวยมาก เอ้ยดีใจที่แรกนึกว่าสิบ่ได้เก็บหยังเนาะเห็นเพิ่นบ่ใหญ่ ได้เก็บคือเก่า มีแนวให้เก็บให้ดูเหมือนเดิม มีแนวได้เว้าคือเก่านึกว่าสิบ่มีแนวได้เว้า <laughs> เอ้ย โอเค เลิศคัก นี่ เลิศปะคะต้นนั้นบ่เอาดอกมันเน่าจากแถวแถวก่อนแล้วโอ้ยเป็นยังไงพ่อแม่พี่น้องจ๋ามวนบ่ เรากับพันได้ใหญ่เด้เนี่ยเป็นตับๆอยู่เนี่ยไม่เอาไม่เอาคุณนะเป็นตับๆอยู่เอาไว้ให้เราใหญ่ก่อน บ่เก็บบ่เก็บ จงไว้โอ้สิล่ม ของน้ำ จงไว้ก่อน หมูแล้วหลายอยู่ นี่ก็บ่ทันใหญ่ เพียใหญ่แล้วต้นนี้ เสียงดึงแม่อื้อว่าซั่น อิ้ว พาพ่อแม่พี่น้องหัวซักหัวขวม มวนฟินคือเก่าเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพาเลาะขึ้นเบิ่งเทิงๆว่ามีหยังบ่เนาะไป ก็สิได้พาเมื่อละล่ะถ้าบ่มีนะ โอ้ยหมาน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  หมานจังเลยค่ะ นึกว่าสิบ่มีเห็นบ่ มีคือเก่าพ่อพี่น้องจ๋าเต็มอยู่พุ่นน่ะ อุ้ย เห็ดหูหนู ดอกน้อยๆเพิ่นอีกเพียบเลยนะ เอ้ยเพิ่นน่ะเน่าทิ่ม แต่เสียดายเนาะ ที่เน่าทิ่ม เห็ดหูหนูเหลืองก็มีจ้ะ เนี่ย เห็ดหูหนูเหลือง งามขนาด สีเหลือง สีเหลืองก็มี สีนี้ก็น้ำตาลก็มี มีทุกสีจ้ะ หมานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหูหนูหูหูสางหูหูหยังนี้เบิ่ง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  ปาด เราเน่า เฮ้ยนี่นะว่านเน่าใส่ได้อยู่ ปาดติโท พูนะ เฮ้ย สุดยอดอีหลีเลยพี่น้อง เน่าก็มี บ่เน่าก็มี เฮ้ย จะมาคือใหญ่คักใหญ่แน่แท้ เนาะ เอ้ยออกมาออกมา เพีย เฮ้ย โพดโพ โม่บักแตง เฮ้ย อลังการงานสร้าง พี่อีกพี่น้องเบิ่งเบิ่งซอยข่อยแหน่พี่นะ เห็ดหูหนู เพียเราสิใหญ่อีกอยู่ อืม บาด เป็นตับตับอยู่ เนาะ ตอนสอนครับ ขี้ดินขี้ดอนไปเดี๋ยวค่อยไปล้างเอาพี่นะเฮ้ย เน่า แต่เสียดายคักเนาะ เจอแจ็คพอตอีกแล้วนึกว่าสิบ่มีแจ็คพอตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งมีคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋าจะเบิ่งซอยข่อยแน่นี่ เห็ดหูหนู เพีย แจ็คพอตอีกแล้วนะคะแจ็คพอตอีกแล้วนี่ ปาดพุ่นน่ะ งามขนาดเลย นึกว่าสิบ่มีแนวให้เก็บมีคือเก่า แต่ได้ออกป่าเนาะจ้ะเนาะ ปาดนี่เบิ่งหู มีแต่หูงามๆจ้ะพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะ สดงามขนาดเลยเนาะ ปาดพี่นะ อุ้ยพี่อีกเด้อจ้ะเด้อนี่ดึงมาให้เบิ่ง นี่ อุ้ยพี่กองจูนพูนอยู่พี่ อืม โอ้ยสุดยอดอีหลีจ้ะ สุดยอดไปเลย หูสดหูใหญ่ค่ะ เพีย ค่ะยาย เปิดออก เห็ด ตูบหมูบอยู่เนาะ เพิ่นได้ฝนเพิ่นขึ้นว่าสั่น เจ้าสมาคืองามคักแท้พุ่นนะว้าย สุดยอดความงามเลยจ้ะ มาเก็บเห็ดงามๆกันอีกแล้ว พาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดหูหนูสวยๆอีกแล้วค่ะ เบิ่งติล่ะ สดงามคัก ฮะ ปีนี้หมานทุกเห็ดจริงๆเนาะ บ่แม่นนี่มันปีใหม่แล้วเนาะ เริ่มหมานตั้งแต่ต้นปีเลยจ้ะ นี่มันเริ่มปีใหม่แล้วลืม ลืมเว้นลืมข้าวแล้ว นับรวมกันไปเบิด <laughs> เริ่มหมานตั้งแต่หัวปีเลยจ้า แต่ต้นปีเนาะเห็นไหมอุ้ยเบิ่งหูนี่เด้อนี่ พี่น้อง ป๊าดจะมัน ใหญ่อลังการงานสร้างงามสุดยอดเลย ฮีแต่อ่อนสอน ดอกน้อยๆจงไว้ก่อน เฮ้ยพี่นะ จะมันว่าหมดเกิดนั่นนี่เนาะ จะหมดเกิดเขาก็สิหมดเอาคือกัน นี่ เพียเพีย ก็สิมุดพาพ่อพี่น้องมุดเก็บเอาพุ่นนะ พี่น้องจ๋าเบิ่ง ซอยกันเบิ่งความงามหม่องนี้เนาะหม่องแจ็คพอตนี่แม่พุ่นนะว้าย นึกว่าสิบ่มีแนวเก็บแต่เก็บจนว่าพุ่นนะ อุ้ยตายอ่ะงามขนาดอุ้ยหูบักใหญ่ คอนนี่นี่แหมสุดยอดอีหลีอลังการงานสร้างเนาะไปลุ้นหาต่อเด้อจ้ะเด้อ พี่นะเอ้ย ในหลืบในแหลบนะ พี่น้องจ๋าเพี่ บ่แม่น บ่แม่นหน่อยๆบ่แม่นของคอยเด้อพุ่นน่ะเอ้ยอัดยัดอยู่เนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะดึงขึ้นมาให้เบิ่งเด้อ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเดี๋ยวสิพา ดึงออกไปทางพุ่นเอ้ย อ๋อไปตั้งหม้องใดมันเขาสิเก็บแต่ถนัดอีเนี่ย เจ้าเบิ่งซอยมาดามนี่เพีย เพีย พุ่นน่ะ สาบลาบอยู่ เก็บเลยสิคะรออะไรอยู่ เก็บเลยค่ะ ไม่รอแล้วอันนี้เก็บได้เลย พูดถึงว่า จงไว้ก็ได้อยู่แต่สิเก็บเลย มัน นี่ โอ้ยเหียจากมือข่อยแล้วเอาพ่อพ่อพ่อ จงไว้ทีหน่อยๆจงไว้ สุดยอดอีหลีสุดยอดความหมาน พี่อีก อาดเดี๋ยวขออนุญาตเอาใส่ก่อนพุ่นเดี๋ยวไปเล่มเก็บมังหันอีก เพียเออ สุดยอดอีหลีเลย มีพุ่นเน่าแล้วว่าเอา เออพุ่นนะ ปาดฟังมันอีกไปไปเอาฟังพุ่น อ้ยบ่เห็นฟังนี่ ขอนเมื่อกี้พุ่นนะอุ้ยทางใต้อีกเพียบเลย ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวงานกลับไปเอาอีก เมื่อกี้เขาเขายกขอนขึ้นเขาแนมบ่เห็นทางใต้ เนี่ย อือหือ มันมาพีคถ่ายคลิปนี่เองพี่น้องเอ้ย สุดพีคเลยจ้ะ เนาะ มาพีคจังไดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอเค เบิดละไปคะ สีเหลืองนี่งามเนาะเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มเน่าแล้วจ้ะ มันมาพีคท้ายคลิปนี่เองจำไว้เด้อมาดามนี่จื้อไว้เด้อมาเก็บดอกหน่อยเพิ่นยังอยู่อยู่ หลายอยู่ได้ออย่างคอนนี่ ที่แรกนึกว่าสิได้พาเมื่อแล้ว เก็บไปเก็บมา <laughs> ย่างไปย่างมาหมานอีกคือเก่า มาดามเจ้า เราหมานหมาน โอ้ยผีอีกพี่น้องจ้า งามสละละ อุ้ยพี่น้องเอ้ยหังสิเมื่อหังแต่หมานคุณน่ะ อุ้ยโหดโพดแล้ว เขาเรียกว่ายิ่งเดินยิ่งเจอ <laughs> ตกลงมาคักๆฝนนั่น ฝนดีเห็ดก็ดี ได้เก็บเรื่อยๆล่ะท่านฝนตกลงมาเรื่อย เห็ดหูหนู มักความชุ่มชื้น เห็ดหูหนูเพิ่นมักออกจังซี่ หล่นซ้ำ เอ้ยนี่ล่ะหูน้อยก็สิบ่ค่อยอยากเก็บนี่หลุดไม้หลุดมือ ปะภูมิใจในเห็ดคัก ที่แรกนึกว่าสิบ่ได้เก็บหยังเนาะพุ่นน่ะเฮ้ย เห็ดหูหนูยากคักๆเลย ป๊าดแจ็คพอตแตกอะ ลูกหลาข่อยฮอดเฮือนยังเนาะนี่เนาะลูกหลาข่อย <laughs> ฮอดแล้วล่ะปานนี่ รอแม่บ่ได้ดอกกลัวแม่สิเก็บเห็ดแล้ว หนาวตายพอดี เบิ่งไว้ก่อนเบิ่งไว้ก่อน โอ้ย หลายคัก ดอกน้อยๆเพียบเลยเนี่ย ที่ใหญ่แล้วก็มี จ้ะ พุ่นน่ะดอกน้อยๆอุ้ย ดูไว้ก่อนว้ายพี่อีก ปะ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดความหมานอีหลีตัวนี้ เออ น้ำน้ำ เก็บค่อยๆก่อนเด้อน้ำจ้ะน้ำ น้ำจะตำเอา เพียเพิ่นหล่นลงเห็นบ่ อื้อบักสด บักงาม <laughs> ตัวนั้นเน่าแล้วล่ะ มันท่าทางเน่าแล้ว เทิงเน่าก็มีเทิงนางน้อยอยู่เนาะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเที่ยวหน้าได้มาเก็บจ้ะ แต่สิได้มีแนวมาเก็บ แนมดีๆมีอีกบ่ข้างนั้น ได้หมดถ้าสดชื่นเขาว่า เก็บให้เบิดเพิ่นอยากออกคักนะ อี พี่น้อง ติละจ้ะ โอ้ย หยุมอย่างเดียว <laughs> หยุม มือหยุม หยุมมวนเป็นตะนาย เป็นตะเอาไดบ่ล่ะโอ้ยเน่า เละตุ่มเปะ เละตุ้มเปะแล้วมันเละตุ้มเปะเลยจ้า อ้าวนี่จ้ะพ่อพี่น้องท้ายสุดสุดท้ายแล้วบ่เอาดอก เดี๋ยวค่อยมาเก็บพร้อมเพิ่นเนาะพร้อมกันกับผู้อันที่เพิ่นที่เฮาจงไว้น่ะเบิ่งเห็ดเฮาพ่อพี่น้องจ้า เบิ่งเห็ดของเฮาวันนี้สิเนี่ย ป๊าดสุดยอดอีหลีพี่น้องโอ้ยนึกว่าสิบ่มีเห็ดให้เก็บเนาะสุดยอดไปเลยค่ะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องไปสิพาเมื่อแล้วเพราะว่าเราหมานแล้วเนาะ เฮาหมานแล้วเฮาหมานคักแล้ว พาเมื่อแล้วจ้ะดีใจได้เก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งที่แรกนึกว่าสิบ่มีเห็ด พุ่นนะแนมไปยังเห็นอยู่แต่ดอกน้อย จงไว้หั่นละ เอาไว้หั่นละก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บรอบหน้าเนาะ ดอกน้อยดอกน้อยเดี๋ยวรอบหน้าเรามากันใหม่พอดีเพราะว่ามีที่จงไว้รุ่นเดียวกันใส่เดียวกันหลายเติบเวลาเราใหญ่แล้วสิใหญ่พร้อมกันนั่นล่ะ ใหญ่ให้เพิ่นใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหน่อยนึง ก็บ่ถึงขั้นว่าสิให้เราใหญ่เฮาบ่ฮู้ว่า อันเพิ่นจะเริ่มเติบโตไวปานใดแต่ว่าแพร่กระทิงระยะห่างเติบโดนเติบฝนก็ตกดู แต่ว่าลางเทื่อมันก็มีแบบว่า หิมะหิมะมาชะงัก การเจริญเติบโตของเพิ่นมันก็เลยมันก็เลยโตช้าจักหน่อยเนาะจ้ะอาจจะเป็นไปได้ แต่คันถือฝนนี่ใหญ่ใหญ่ไวหมานแห้งไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle Denmark เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่มามุดปลานะกัน หัวซักหัวขวมน้ำกันพ่อพี่น้องเฮ้ยม่วนคักม่วนเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้องจ้ะอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้ะเด้อปลอดภัยนะจ้าเฮงๆรวยๆจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะหมานเหมือนเดิมเทิงกะตาพุ่นเด้อค่ะเด้อเลิศบ่คะ ไปมื้อหน้ามาลุ้นกันใหม่นะจ๊ะเนาะไปแล้วจ้า